ยินดีต้อนรับนักผจญภัยทุกท่านเข้าสู่ Channel Chubby Chick วันนี้เป็นการฝึกฝนในการเรียกพลังเซียนขั้นสุดท้าย จะต้องมาฝึกฝนกับราชาหมาป่า Wolf of North ไม่มั่นใจเลยค่ะ แต่ก็จะพยายาม ก่อนที่จะไปเริ่มการฝึก เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เอาล่ะค่ะเพื่อนๆเราก็มาถึงสนามฝึกซ้อมกันแล้วนะคะ ถึงตอนแรกเราจะเกริ่นด้วยกันยู แต่ว่าในทีมเราจะไม่มีกันยูนะ เพราะว่ากันยูไม่สามารถตีหมาป่าได้ค่ะ เพราะว่าเป็นธาตุน้ำแข็งเหมือนกัน และเราก็ขาดฉีฉีไปไม่ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าหมาป่านั้นตีแรงยิ่งนัก โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลย นี่นะคะก็คือออกมาแล้วค่ะ ราชาหมาป่านะคะ ตัวใหญ่น่าเกรงขามมากเลยค่ะ ท่าโจมตีมีไม่กี่ท่านะคะ แต่ว่าก็ตีเป็นวงกว้างด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มด้วยการคอมโบเหมือนเดิม โอเค เนี่ยค่ะ ตีแรงมากเลยค่ะ ถ้าไม่มีฉีฉีแล้วก็เราตายแน่เลย ฉีฉีเป็นตัวฮิลที่เราแบบชื่นชอบมากเลยนะคะ หลายๆครั้งเราก็โอ้โห บวกได้ทุกสถานการณ์จริงๆ มันเลยจ้า ถึงฉีฉีเราจะเป็นสายฮิลนะคะ แต่ว่าก็ตีกายภาพได้ค่อนข้างแรงเลยล่ะค่ะ เป็นตัวฮิลที่มีประโยชน์ที่สุดเลยที่เราคิดนะคะ โอเคค่ะ เราจะเอาฉีฉีมานะคะ ตอนนี้หมาป่าก็จะเริ่มวิ่งวนนะคะ เราก็จะ อ้าว <laughs> มัวแต่คุย <laughs> ลืมดูไปเลย นี่ค่ะ หมาป่าก็จะวิ่งวนแบบนี้นะคะ แล้วก็ พอมาถึงจุดๆหนึ่งเขาก็จะวิ่งมา แล้วเขาวิ่งมาปุ๊บเราก็หลบอย่างนี้ค่ะ โอเค มา คราวนี้ก็คือครั้งสุดท้ายนะคะ เขาก็จะกระโดดมาแบบนี้เลย แล้วก็ตอนนี้จะเริ่มกลายร่างค่ะ ส่วนตัวนะคะ คิดว่าตอนที่เขากลายร่างแล้วอะค่ะ ตีแรงขึ้นก็จริง แต่ว่าเราจะโจมตีเขาง่ายขึ้น มันก็จะมีสิ่งที่น่ารำคาญบ้างอะค่ะ ตรงที่เป็นน้ำแข็งหล่นลงมานะ เราก็พยายามหลบๆ แต่ว่าเหมือนเขาจะอยู่นิ่งกว่าเดิมอะค่ะ จะไม่เหมือนตอนแรกที่กระโดดไปกระโดดมา ถึงจะบอกว่าตีง่ายดูสิเลือดลดหัวพลเลย <laughs> นะคะ อันนี้ก็คือว่าตัวฉีฉีความสามารถก็คือว่าพอเปิดลูกไฟมาเอาฉีฉีมาตีเท่านั้นเองค่ะ เลือดตัวละครเราก็จะกลับมาแล้ว นี่คือความดีของนางนะคะ ไปเลย แล้วก็จัดไป ปุ้มป้าม <sighs> เลือดเหลืออยู่จ่อยนึงค่ะ เกือบตายแล้วไหมล่ะ ดอกไม้อยู่ไหนเอ่ย ดูซิเราได้อะไรดีๆบ้างไหมนะ โอเคค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ เพราะว่าอันตัวเนี้ยเอาไว้อัพของน้อง Klee ได้ค่ะ แล้วก็ได้สีทองมา2อัน ถึง option จะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็โอเคนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้คลิปวิดีโอก็จบแล้ว สำหรับใครที่ชื่นชอบในส่วนของคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากจ้า บ๊ายบาย